ปารีส เมืองหลวงของประเทศฝรั่งเศส เป็นอีกเมืองหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนิยมไปเยือนมากที่สุด มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายหลายแห่ง ซึ่งมีความสำคัญทั้งในด้านของประวัติศาสตร์ ศิลปะ รวมไปถึงงานประติมากรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของเมืองแห่งนี้ค่ะ ซึ่งการเดินทางท่องเที่ยวในเมืองปารีสก็มีหลายรูปแบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการเช่ารถขับ การเช่าจักรยานปั่นไปรอบเมือง แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งการเดินทางที่ได้รับความนิยม ไม่ว่านักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศใดก็ต้องมาลอง คือการนั่งรถบัสเปิดประทุนชั้นบน หรือที่เรียกว่า Hop-on Hop-off ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสประสบการณ์อย่างสุดวิเศษ ชมทัศนียภาพและงานสถาปัตยกรรมอันโดดเด่น ผ่านการใช้บริการรถบัส2ชั้น ที่ด้านบนเปิดประทุน ซึ่งทริปนี้เราได้ทำการจองตั๋วผ่านช่องทางออนไลน์ ก็จะได้ตั๋วที่มีราคาถูกกว่าที่จะไปซื้อที่เคาน์เตอร์จำหน่ายตั๋วของศูนย์บริการ และบูธจำหน่ายตั๋วตามจุดใหญ่ๆ หากเพื่อนๆคนไหนกำลังมองหาแพ็กเกจ Hop-on Hop-off ให้เหมาะกับ plan ที่ตัวเองวางไว้ ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.bigbustour.com นะคะ Hop-on Hop-off เป็นบริการรถบัส2ชั้น โดยชั้นบนเปิดประทุน จะวิ่งวนตามเส้นทางที่ผ่านแหล่งท่องเที่ยวสำคัญต่างๆในเมืองปารีส อาทิเช่น พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ หอไอเฟล ประตูชัยแห่งฝรั่งเศส และถนนชองเซลิเซ่ค่ะ ซึ่งจะทำให้นักท่องเที่ยวสามารถเก็บภาพสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญเหล่านี้ได้อย่างชัดเจน จากมุมมองด้านบนของตัวรถ หรือหากนักท่องเที่ยวท่านใดที่สนใจที่จะท่องเที่ยวตามจุดต่างๆ ก็สามารถเลือกลงที่จุดจอดตามแหล่งท่องเที่ยว เพื่อเที่ยวชมและเก็บภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ และหลังจากเที่ยวเสร็จ นักท่องเที่ยวก็สามารถเดินกลับมาที่ป้ายจุดจอด Hop-on Hop-off เพื่อรอขึ้นรถคันใหม่ที่จะวิ่งวนทั้งวันทุก 7-15 นาทีค่ะ เส้นทาง Hop-on Hop-off ปัจจุบันจะเหลือเพียงเส้นทางรถสายสีแดง หรือที่เรียกว่า Classic Route Red ซึ่งระยะเวลาที่ใช้เดินทางทั้งทริปก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมง 15 นาที โดยรถแต่ละคันของวันจะออกจากจุดจอดรถจุดแรก คือจุดพีระมิดลูฟร์ที่เวลา 9:45 น.และคันสุดท้ายจะออกจากจุดนี้ที่เวลา 17:30 น.ค่ะ ซึ่งจะมีรถไว้คอยให้บริการทุกๆ 7-15 นาที นอกจากนี้บน Hop-on Hop-off ยังมีบริการฟรี Wi-Fi แผ่นพับโปรโมชั่นกับห้างสรรพสินค้าชื่อดังตามเส้นทาง รวมถึงคำแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ Audio Guide ต่างภาษากว่า 10 ภาษา อาทิ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนกลาง ซึ่งนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าจะฟังไม่ออก ข้อดีของการใช้บริการ Hop-on Hop-off คือสามารถขึ้นลงรถที่จุดจอดรถจุดใดก็ได้ ตามความสะดวก และขอแนะนำให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ Big Bus ซึ่งแอปพลิเคชันนี้จะบอกทั้งเส้นทางการเดินรถ จุดขึ้นลงรถ และเวลาที่รถแต่ละคันจะมาถึงจุดที่เรารอขึ้น ก็จะช่วยจัดการเวลาให้เราได้เยอะเลยล่ะค่ะ PALANLA อยากให้ทุกท่านได้เห็นมุมมองปารีสที่ต่างจากเดิม แล้วมาสัมผัสประสบการณ์การนั่ง Hop-on Hop-off ท่องเที่ยวเมืองปารีสกันนะคะ ติดตามผลงานของPALANLAได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ